สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่อง No&Bo นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอาบน้ำแล้วก็เตรียมเสื้อผ้านะคะพรุ่งนี้ไปปรับพื้นฐานนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแอร์กันก่อนเลยอันนี้แอร์ยังไม่เปิดเลยนะคะทุกคนเราจะเปิดสวิตช์ก่อนเลย ตัวนี้มันก็เปิดแล้วแล้ว ก็จะต้องเป็นเบอร์22ก็ต้องเปิดให้สุดนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ล้างแอร์เลยเพราะว่ายังไม่มีเวลาว่างโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกันก่อนเลยทุกคนเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาบำรุงหน้ากันเลย มีไอเทมใหม่เข้ามาด้วยนะจากคลิปที่แล้วที่เป็น EP 2นะคะ ที่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า เราอะจะบำรุงปากก่อนใช่ไหมแต่ว่าเราจะไม่ใช้นีเวียนี้แหละอันนั้นแหละเราจะใช้เป็นนีเวียนี้เลยเป็นนีเวียสีส้มนะคะเป็นกลิ่นพีช ทำให้ปากนะคะได้ชุ่มชื้นบ้าง เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคต่อไปถ้าทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า ตอนที่เราบำรุงหน้าเสร็จแล้วก็จะมาใช้เซรั่ม BK ค่ะ อันนี้ใกล้หมดแล้วยังไม่ได้ซื้อเลย มันมีสิวตรงนี้ ออกไหมเนี่ย ออกอยู่ใต้คางอีก เราเป็นคนที่แบบสิวเยอะมากเลยนะทุกคน ก็เลยต้องใช้เซรั่ม BK นะมาช่วย นี่ค่ะเซรั่ม BK ถ้าใครอยากรู้ประวัติของมันให้ไปดู EP 1ได้เลย แล้วก็รอให้หน้าแห้งต่อไปเราก็จะมาใช้นี่นะคะเป็น เซรั่มสมูทโตะนะคะ มันเป็นแบบของเป็นของมะเขือเทศอะค่ะสมูทโตะมะเขือเทศออร่าคูณ3นะคะ สามารถทาหน้าทาแขน ทาได้ทุกอย่างเลยยกเว้นขาขาทาไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทาแขนก่อนเลย เนื้อของน้องนะคะเป็นเนื้อแบบ นี้ เป็นเนื้อแบบ กลิ่นหอม คนหอมมากเป็นเนื้อที่เป็นแบบน้ำเลยทุกคนเป็นก้อนๆน้ำมีความเป็นขุ่นๆเข้มข้นสีชมพูชมพูแบบนิดๆเลย ขอบอกเลยว่า มันทำให้ผิวอะกระจ่างใสแล้วก็ ลดจุดด่างดำด้วยนะทุกคน เราชอบใช้แบรนด์สมูทโตะมาก เพราะมันดีจริงๆอะแล้วก็จะทาตรงใต้ศอกด้วย เสร็จแล้วไปทาอีกข้างนึงได้เลย ก็จะทาประมาณนี้ มันก็จะได้ทั่วแขนเราด้วย ถ้าใครติดตามเรานะสมูทโตะอะเราใช้ เป็นครีมกันแดดด้วยนะแล้วก็มีเป็นบรัชด้วย เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะทุกคน หน้าเราก็แห้งแล้วนะเดี๋ยวเราก็ จะมาทาหน้ากันนะคะทุกคน ก็คือหน้าต้องแบบทาฉ่ำๆเลยเพราะว่า มันทำให้หน้าเราใสขึ้นเยอะมากเลยนะ 49 บาทแล้วก็คือได้เยอะมากดูความพองตอนซื้อมามันดูพองกว่านี้นะทุกคนตอนซื้อมามันพองกว่านี้ มันได้เยอะมากทุกคนอยากให้ทุกคนแบบได้ลองใช้นะ ดูนะ โอ้เกลี่ยแล้วสบายผิวมาก ตอนเวลาอาบน้ำเสร็จใช่ปะตอนเวลาอาบน้ำเราจะชอบใช้สบู่ทาหน้าสบู่เบนเน็ตนะทุกคนใช้สบู่เบนเน็ตแล้วมันก็จะทำให้หน้าเรานะคะใสขึ้น แล้วพอแบบเราไม่ได้บำรุงหน้าเลยอะหน้าก็จะรู้สึกแบบแห้งมากเหมือนแบบสามารถฉีกออกได้อะแล้วก็ต้องมาใช้อันนี้นะคะบำรุงหน้าทุกคนดูใสมาก ขอบอกเลยว่าสมูโตะนี่คือแบรนด์ที่หนึ่งเลยอะ สำหรับเรานะ ก็คือทาทั่วร่างกาย แต่เขาไม่ได้บอกอะว่าขาทาได้ไหมสมูโตะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงมาต่อเมื่อกี้แมลงสาบเกาะขาแล้วก็จะมา หวีผมกันเลยนะทุกคน หวีผม ขอหวีผมก่อนอุ้ย เพิ่งสระผมวันนี้เลย เพราะวันนี้เป็นวันหยุดวันเดียวเรียนจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ก็เลยมีโอกาสได้สระผมเมื่อวาน โอเคเสร็จแล้วเติมปากหน่อย เติมปากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเก็บอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วก็จะมาจัดกระเป๋ากันเลยโอเคเดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋ากันเลยนะคะทุกคนเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันเลยของเยอะมากนะประมาณตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันโอเคมาทุกคนเสร็จแล้ว เราก็จะเอาแฟ้มอันนี้นะคะ ใส่ก่อนอันนี้นะคะเป็นแฟ้มใส่เอกสารเรียนนะคะ ก็ใส่ก่อนอันดับแรกเลยแล้วก็ สมุด เพื่อเอาไว้จดอะไรเพิ่มเติมเพราะมันต้องมีสอบเข้าห้องเลยค่ะแล้วก็ไม้บรรทัดใส่เข้าไป สี กล่องดินสออันนี้คือกล่องดินสอสุดโปรดสวยและน่ารักก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห้ามลืมกระเป๋าตังตัวนี้นะคะก็คือมันจะมีบัตรนักเรียนอยู่ข้างในแล้วก็จะใส่ในนี้เลยโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอา วางไว้ด้านล่าง โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะต้องไปปรับพื้นฐานแล้ว <coughs> แล้วเราก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะมาบำรุงหน้ากันนะ ตอนนี้หน้าแห้งมากทุกคน บำรุงปากก่อนเลย ใช้เซรั่มบี <coughs> เหลืออยู่นิดนึงวะ แล้วก็จะทาทั่วๆเลยนะคะ มันไม่ออกแล้วอะ <coughs> โอเค รอให้หน้าแห้งนะทุกคน ระหว่างรอหน้าแห้งเราก็จะมาใช้สมูทโตะอีกแล้ว อันนี้ต้องใช้เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราอะกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดจุดด่างดำ ทาแขนก่อนเลย ปรับพื้นฐานได้มา3วันแล้ว วันนี้วันที่3วันแรกอะใส่ชุดกีฬาสี วันที่2อะใส่ชุดไปเวทใส่ชุดอะไรก็ได้ วันนี้วันที่3ก็ใส่ชุดกีฬาสีเพราะว่าทำกิจกรรม English Day Camp นะคะทุกคน แล้วก็จะมาทาข้างต่อไป นี่ค่ะ ทาทั่วๆแขนเลยนะทุกคน ราคา 49 บาทซื้อได้ที่เซเว่น ถ้าจำไม่ผิดราคา 49 ถูกอยู่นะทุกคน มาทาหน้ากัน ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หน้าใสจริงนะทุกคน โอเค เราก็ทาหน้าเสร็จแล้วนะ ก็จะมาบำรุงปากอีกนิดนึง ปากแห้งแล้วก็ปากแตก ต่อไปเหมือนเดิมเลยใช้ครีมกันแดดสมูโตะ ทาแขนก่อน เนี่ยทุกคน ครีมกันแดดสมูโตะ เดี๋ยวเรามาทากันนะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้ว อันนี้คือยังไม่ทา ดูนะทุกคน ปรับผิวให้ดูใส 1-2 ระดับจริงเลย ทีนี้เราก็จะทำให้เนื้อครีมนะคะ ไปทั่วร่างกายเรา ทั่วแล้ว นี่นะคะทุกคนดู นี่ เท่ากันแล้ว ตอนนี้หน้าก็แห้งแล้วทุกคน <coughs> เราก็จะมาใช้ครีมกันแดดสมูทโตะนะคะทาหน้ากันเลย เหมือนเดิม มันจะวอกไหมเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 20 นะทุกคน ห้ามไปเกิน 8 โมง เราตื่นตี 5:50 นะทุกคน เอ้ย นี่วันนี้ตื่นตี 5:40 ก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำ เหลืออะไร ตอนนี้หน้าก็เสร็จ เดี๋ยวขอส่องดูกระจกแป๊บนึงนะว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน โอเค เสร็จแล้วทุกคน หวีผมก่อนเลย เรานะคะก็จะบำรุงหน้าสิ้นสุดด้วยที่ครีมกันแดดนะคะ แต่ว่าถ้าวันหยุดเราจะสิ้นสุดด้วยสองตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นบลัชสมูทตก อันนี้เป็นลิปนะคะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวเราก็จะมาลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ต้องลงไปกินข้าวแล้วก็ทำผมต้องเป็นปีเดียว แล้ววันนี้มีกิจกรรม English Day Camp นะทุกคน เตรียมกิฟก่อน เพราะเรามีอันนี้ เนี่ย กิฟหยิบยาก โอเคทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง No&Bo นะคะ แล้วก็บ๊ายบาย